คณิกาแปลว่านางงามเมือง
นั่ง <laughs> ไปปักเขานะ
ไปปักแล้วก็
คัมภีร์ มุจฉาปักขัทิกานะครับก็เป็นคัมภีร์ ที่ว่าด้วยเรื่อง เกี่ยวกับโรคทาง ระบบ ทางเดินปัสสาวะแล้วก็โรคทางสืบพันธุ์
ทุกเตียง
นะครับ ระบบสืบพันธุ์
โอ้นี่ต้องเน้นหน่อยดิพี่ประกาศ
อืม
ตั้งใจฟังนะ
จะทำยาเกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ย
ตั้งใจฟัง แล้วคัมภีร์นี้ก็จะกล่าวถึงคำว่าทุราวสา32จำพวกเราเคยได้ยินคำว่าทุราวสาตรงไหนมาแล้ว
ทุราวสาเคยได้ยินแล้ว
เคยได้ยินที่ไหน
ใน
พิกัด
พิกัดรี
ทุราวสา
ตีทุราวสา
เมล็ดผลไม้ ลูกวาลูกอะไร
ทาวานดัด ทุรวาจดัด
นะกล่าวถึงทุราวสาในทุราวสาเนี่ยจริงๆมีทั้งหมด32จำพวกแต่แบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ นะฮะเป็นทุราวสา12จำพวก แล้วก็ปรเมหะ20นะฮะ32เนี่ยแบ่งออกเป็น12กับ20นะครับ ทุราวสาอันแรกก็ชื่อเหมือนกับตัวตั้งของเขาคือทุราวสา12จำพวก แล้วก็ปรเมหะคำว่าปรเมหะเราเจอที่ไหน ในพิกัดยา
ตา
สตะปรเมหะ
ปรมยะ
นะฮะ นี้ทุราวสา12จำพวกนี้ก็คือแบ่งออกเป็นทุราวสา4จำพวกย่อยลงไปอีก กับมุตตคาตมุตตกิจนะมุตตคาตกับมุตตกิจ อย่างนี้แหละเราจะมารู้จักคำว่ามุตตคาตมุตตกิจกันได้ยินกันมุตตกิจฤดูขาวมันคืออะไรนะเป็นโรคที่เกี่ยวกับทางเดิน ระบบสืบพันธุ์นะฮะ ระบบทางเพศ แล้วก็คำว่าปรเมหะก็จะแบ่งเป็น5กลุ่ม นะครับก็คือเป็นสันตคาต4จำพวก เป็นอุปทม4นะครับองคสูตรไส้ด้วน ช้ำรั่วเนี่ยเป็นคำที่จะฟังกันนะ
แล้วก็องค์สูตร
องคสูตร4จำพวก
ว่าด้วยองค์คะ
องคะ
องค์คะท่าตาก
ตอนนี้มาดู คำว่าทุราวสา4จำพวกแรกก่อน แล้วข้อสอบชอบออกตรงนี้มากภาคปฏิบัติที่ออกข้อสอบว่าคนที่มาปัสสาวะออกมาเป็นสีแดง นะเรียกว่าโรคอะไร จะใช้ยาอะไรรักษา นี่โอ้นะฮะ ทุราวสา4จำพวกพวกแรก คือพวกที่ปัสสาวะออกมาแล้วเป็นสีขาวขุ่น ดั่งน้ำข้าวเช็ด คือสมัยก่อนเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเกิดสาเหตุอะไร เราก็เลยสังเกตว่าเวลาปัสสาวะออกมาสีอะไรก็ตั้งชื่อโรคมันตามนั้นใช่ไหม ดูสังเกตจากสีของมัน นะก็คือปัสสาวะออกมาเป็นสีขาวขุ่นดั่งน้ำข้าวเช็ดอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มหนึ่งก็คือปัสสาวะออกมาเป็นสีเหลือง นะดังน้ำขมิ้นสดเลยโอ้โหเหลืองมาก นะแสดงว่าต้องมีระบบทางไตระบบอะไรผิดปกติ
ใช่
นะครับ หรือปัสสาวะออกมาเป็นโลหิตสดๆแดงดังน้ำฝังต้มเลย นะ
เส้นเลือดแดงแตก
เกิดอะไรขึ้นมะเร็งหรือเปล่านะ หรือเกิดจากไตหรือเปล่านะ
น้องไต
ไตอักเสบกรวยไตอักเสบอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะถ้าเทียบกับแผนปัจจุบัน แต่โบราณไม่รู้เพราะฉะนั้นมันเหมือนกลุ่มสุ่มว่าเป็นอาการมองจากอาการแล้วตั้งชื่อ ลักษณะอาการที่หรือบางครั้งปัสสาวะออกมาเป็นสีดำเลยอุ้ยใครออกปัสสาวะมาสีดำเลยนี่
เนี่ยมาเสงชัวร์
<laughs> มาเสงมาเลงแล้วนะ ดังน้ำครามหรือน้ำครำน้ำครำนะครับ อันนี้เป็นสี่พวกแรก นะ งั้นก็ต้องจำว่าทุลาวสาสี่พวก ปัสสาวะมันสีขาวสีเหลืองสีเลือดสดสีดำ นะจำชื่อจำกลุ่มไม่ได้ก่อนแยกกลุ่มไม่ได้ก่อน
อาจารย์ครับ
ฮะ
ทุลวสานี่แปลว่าน้ำปัสสาวะชั่วหรือเปล่า
ครับ
ที่มาวงเล็บ
ก็แปลว่าน้ำปัสสาวะชั่วครับ นี่ครับมันชั่วมันเลยสีเปลี่ยนแปลงนะฮะ <laughs>
น้ำปัสสาวะชั่ว
คำว่าทุราวสาเนี่ยอาการคุณดูอาการ คนที่เป็นโรคทุราวสาเนี่ยจะมีอาการปวดหัวเน่า นะแสบองคชาต
หัวเหน่ามาตรงไหน
ก็คือเนินตรงนี้
เนินตรงนี้
เนินตรงนี้เราเรียกหัวเน่า มนพิวบิสมนพิวบิสนะฮะเรียกมนพิวบิส แสบองคชาตสะบัดร้อนหนาว
เป็นไข้
โอ้ถามว่าผู้หญิงเป็นได้ไหม
เป็นครับ
เฮ้ยโรคนี้ผู้หญิงเป็นได้ยังไง
เป็นครับ
<laughs> ผู้หญิงมีองคชาตเหรอ
ผู้หญิงครับ
ก็อยู่หัวหนาวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ก็รู้หัวหนาวแต่มีแสบองคชาตอ่ะ
ผู้หญิงครับ
จำไม่น่าโรคทุราวสาเป็นเฉพาะผู้ชาย
ผู้ชาย ห้ามแสบห้ามแสบ
ความแสบ
พูดแสบไม่ได้
ไม่คือถ้าจะแสบมันเกิดจากอะไร
เดี๋ยวของผู้หญิงมีโรคอีกไม่ต้องกลัว
โรคไม่ได้
วันนี้ให้ผู้ชายเขาก่อน
ใจเย็นใจเย็นห้ามแสบ
แย่งเขาเฉยเลย
โอ้ยอยากแสบ
นะจำอาการไว้บางทีเขาสอบออกมามีอาการปวดหัวหนาวแสบองคชาตสะบัดร้อนหนาวปัสสาวะออกมาเป็นดั่งน้ำคาม จะวินิจฉัยว่าเป็นอะไรก็ต้องตอบว่าโรคทุราวสา ซึ่งปัสสาวะออกมาเป็นสีครามดังน้ำครามหรือน้ำครามว่าไปตามนั้นเลยอันนี้คือชื่อโรค แล้วมียารักษาด้วยนะครับจำยาด้วยออกเกือบทุกปีเวลาคนไปสอบภาคปฏิบัติ
อันนี้ครับเรื่องน่าปวดหัวเลยนะครับ
จำยาไปด้วย
ไอ้ขึ้นยาและยามันเยอะด้วยครับ
ต่อไปกลุ่มที่2ของทุราวสาคือมุตตคาตอันนี้อ่ะทายที่โรคผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง นี่ผู้หญิงแล้ว
นะครับมุตตคาตนะมุตตคาต
เกิดจากการกระทบชอกช้ำ
จริงๆมุตตคาตเนี่ยก็คือปัสสาวะ เขาแบ่งเป็น4จำพวกเหมือนกัน
อักเสบ
ดูที่ปัสสาวะออกมาเหมือนกัน เวลาปัสสาวะออกมาเป็นสีแดงขุ่นข้น ให้ปวดให้เสียวเป็นกำลังปวดเสียวแถวไหนอะนะแถวท้องน้อยแถวท้องอะไรเงี้ยปวดเสียวมากเลยนะ วันนั้นเจ้าไอ เวียงเป็นไง
ค่ะ โอ้โห
ปวดเสียวมากเลยใช่ไหมสถานไปทั้งตัว
ดิ้น ดิ้น
มันหายไปแล้วแต่ว่ามันปวดกระเพาะเยี่ยวอ่ะเวลาเรานั่งนี่มันเหมือนอะไรทิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ย นี่ยาอาจารย์หม้อเดียวอยู่เลย
อยู่เลยใช่ไหมโอเค นะครับก็ปัสสาวะออกมาสีแดงขุ่นข้นให้ปวดเสียวเป็นกำลังนะแสดงว่าปวดมากไหมแล้วแดงขุ่นข้นด้วย มุตคาตพวกที่สองคือปัสสาวะออกมาแดงขุ่นข้นเป็นโลหิตช้ำเป็นปนโลหิตสด แสดงมันเป็นไงอาจจะออกเป็นน้ำเหลืองน้ำหนองปนกันทั้งสดทั้งของเก่า นะดูจากอาการหนักไหมหนัก
อันนี้เกิดจากการหมักหมมติดเชื้อ
ไม่แน่ปัสสาวะออกมาแดงขุ่นข้นเป็นหนองช้ำขุ่นข้นด้วยเป็นหนองด้วย อาจจะนานหน่อยแล้วเริ่มติดเชื้อนะ
เกิน7 วัน
ปัสสาวะออกมาแดงขุ่นข้นสีดำดุจน้ำคราม ให้ทายซิโรคนี้เกิดจากอะไร ดูจากอาการ
อันนี้ส่วนมากจะเจอ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบ
กระแทก
มุตคาตก็คือถูก
โดน
ถูกของตี
ของตีโบย
สาเหตุก็คือถูกกระทบชอกช้ำ โดนรถชนโดนเตะโดนฝ่าเท้าใครก็ว่าไปอุบัติเหตุ
เหยียบขางผิด
นะ สำแดงโทษโดยการเกิดอาการอะไรบ้างครับ ให้ขัดปวดสองราวข้างเส้นปัตตคาต ก็คือปวดหลังแนวหลังหรืออาจจะแนวหน้าท้องข้างๆครับแล้วก็เสียดแทงไปในอกบางทีมันจะเสียดเหมือนอะไรเอาอะไรมาทิ่มจากท้องทะลุถึงขึ้นไปถึงอกคำว่าเสียดก็คือเหมือนอะไรแหลมๆเคยเสียดไหม
ยอก ยอกเป็นเอว
เหมือนเข็ม
นะมันเหมือนเข็มแป๊บขึ้นมานะ
บริโภคอาหารมิได้
สำคัญคือเวลาเคลื่อนกายมิสะดวกเวลาเคลื่อนตัวเป็นไงเหมือนมันยอกอ่ะนะไม่อยากจะเคลื่อนเลย กินอาหารก็ลำบากกินไม่ได้ อาเจียนแต่ลมเปล่าถ่ายปัสสาวะออกมาก็ให้ปวดเวลาถ่ายไม่อยากถ่ายเลยใช่ไหมเวลาจะฉี่นี่เดียวโอ้โห ขัดปวดกันกำลังยิ่งถ้าใครไอจามด้วยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ยัง
ปวดสะท้านเลยครับ
จะหยุดร่วงออกมา
บางทีเป็นเม็ดยอดเป็นเม็ดอวัยวะสืบพันธุ์ นะเกิดเม็ดขึ้นมาด้วย นี่เกิดจากการอักเสบชอกช้ำเกิดจากกระทบชอกช้ำนะฮะแล้วถามว่าเป็นได้สำหรับใครได้บ้าง
อืม
ผู้หญิง
ผู้หญิงอย่างเดียวเหรอ
ผู้ชายทั้งผู้หญิงได้
อืม
ใช่ไหมเพราะอาการอย่างนี้ผู้หญิงทั้งผู้ชายเป็นได้หมด กระทบชอกช้ำเราถูกอุบัติเหตุไปชนเอากระเพาะแถวนี้เข้า
อืม
ใช่ไหมมันก็มุตคาต เกิดกระทบกับเส้นมุตคาตส่วนมุตกิจนี่นะอันนี้จะเกิดเฉพาะผู้หญิง
สาตรี
นะมุตกิจเนี่ยเกิดเฉพาะผู้หญิงผู้ชายก็เราอย่าไปแย่งเขาของเรามีทุรวสาแล้ว อย่าไปแย่งโรค นะครับ มุตกิจ4จำพวก มุตกิจแรกปัสสาวะมาเป็นโลหิตช้ำดั่งน้ำปลาเน่า โอ้ผู้หญิงใช่ไหม ปัสสาวะใช่ไหมส่วนใหญ่เรานึกว่า
ไม่ตายบ้างเนี่ย
มุตกิจคืออะไรที่มันเกี่ยวกับมดลูกเสมอไปจริงๆแล้วให้โบราณจริงๆเกี่ยวกับมดลูกด้วยแต่โบราณไม่ได้สังเกตที่ตรงที่ออกอะไรออกมาจากทางมดลูกสังเกตจากน้ำปัสสาวะ แต่เดี๋ยวนี้พอคำว่ามุตกิจเราจะมักเข้าใจว่าเกี่ยวกับ
หมดฤดูขาว
มดลูกฤดูขาวช่องคลอดถูกไหม แต่โบราณแล้วเราดูจากน้ำปัสสาวะ ซึ่งมันจะเข้าใจผิดกัน นะครับ แต่ในความเป็นจริงก็เป็นไปได้ทั้งมดลูกทั้งกระเพาะปัสสาวะเท่าช่องมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมโอกาสติดเชื้อโอกาสอักเสบอะไรได้เหมือนกัน นะฮะ ปัสสาวะออกมาเป็นโลหิตจางดุจน้ำชานหมากเห็นไหม จะเป็นโลหิตช้ำดังน้ำเขาปลาดังน้ำปลาเน่าก็ได้ หรือเป็นปัสสาวะออกมาเป็นน้ำหนองจางๆดุจน้ำซาวข้าวอย่างเงี้ย ให้สังเกตที่น้ำปัสสาวะ หรือปัสสาวะออกมาเป็นเมือกคล่องๆขัดๆดุจน้ำมูกไหลออกมา เวลาปัสสาวะออกมาก็เหมือนเป็นเมือกๆแทนที่จะเป็นน้ำให้หยดย้อยนะครับ เป็นหยดๆนะฮะเป็นไหลเหมือนน้ำมูกออกมาเลย อันนี้เราเรียกมุตตกิจนะครับมุตตกิจ ซึ่งเห็นไหมไม่ได้พูดถึงตัวมดลูก นะจะเน้นที่น้ำสีน้ำปัสสาวะลักษณะสีและกลิ่น ใช่ไหมสีกลิ่น ของน้ำปัสสาวะ เห็นไหมนั้นคำว่าทุรวสาคือน้ำปัสสาวะชั่ว ซึ่งพูดถึงเกี่ยวกับน้ำปัสสาวะทั้งนั้นเลยทั้ง12อย่างคือทุรวสา4มุตตคาตมุตตกิจอย่างละ4ใช่ไหมพูดถึงน้ำปัสสาวะทั้งหมด แต่น้ำปัสสาวะที่สาเหตุมาเกิดจากอะไรบ้าง นะฮะอันนี้
อาจารย์คะอย่างข้อสี่เนี่ย ลักษณะมันคล้ายๆกับฤดูขาวเลย
ใช่ก็เหมือนบางทีเหมือนกับจะเป็นฤดูขาวก็อาจจะเป็นอย่างเดียวได้ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ
คือไม่รู้สึกเป็นฤดูขาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าโบราณไม่รู้ว่ามันเกิดออกมาจากช่องไหนก็เลยมองเห็นไอ้ส่วนที่มันออกมาแล้ว แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะเกิดจากมดลูก ก็ได้ใช่ไหมมันช่องมันใกล้กัน นะบางทีเราก็ไม่ได้สังเกตอาจจะไม่ได้มีการตรวจภายใน ใช่ไหมไม่หาว่าไอ้ช่องไอ้น้ำนี้มันออกมาช่องไหนกันแน่ ใช่ไหม ก็ดูจากน้ำที่มันออกมาเลย มันก็เป็นจุดที่ ไม่ตรงคือมันกว้างมากมันกว้างเกินไป นะอันนี้ก็คือทุรวสาทั้ง12อย่างซึ่งเป็นแบ่งเป็นทุรวสา4มุตตคาต4แล้วก็มุตต กิจ4ใช่ไหมอันนี้ก็เป็น นะอาการเป็นไงบ้างครับ คนที่เป็นอย่างนี้ก็คือเจ็บขัดนะทั้งเจ็บทั้งขัด เวลาปัสสาวะก็ไหลหยดย้อยออกมาคือมันออกมาบางทีก็ขัดขัดใช่ไหมไม่เต็มที่ใช่ไหมทีอยากจะฉี่ก็ไม่ฉี่อาจจะซึมหยดออกมาเวลาออกมาเวลาขับถ่ายก็ออกมานิดเดียว
หยาดย้อย
ปวดหัวเน่าอันนี้ใครจะเอาผู้หญิงผู้ชายใครจะเอา <laughs> ปวดหัวเน่าก็เป็นทั้งผู้หญิงผู้ชาย อันนี้นะครับปวดหัวเน่าก็คือจริงแต่จริงๆแล้วโรคมุตกิของผู้หญิงนะเท่าทีขัดสะโพกแสบในอกบริโภคอาหารไม่รู้รสไม่รู้รสนะครับเกิดเพื่อโลหิตช้ำ แสดงว่าเกิดจากสาเหตุจากโลหิตมันช้ำ นะเกิดจากสาเหตุ โลหิตช้ำนะครับ นี่มาดู ปรเมหะ เมื่อกี้จะไม่ได้แบ่งปรเมหะแบ่งออกเป็นอีกกี่จำพวกครับ20แบ่งออกเป็นสันทคาตใช่ไหม สันทคาต4องคสูตรช้ำรั่วไส้ด้วน แล้วก็
ไป
อุปทม อย่างละ4ก็เป็น5 4 20ใช่ไหม นี่มาดูสันทคาต4จำพวก สันทคาตเราเคยเห็นอยู่ในเป็นเรื่องของอะไร ของเส้นใช่ไหม
ปัตตคาตปัตตคาต
เส้นสันทคาตปัตตคาตรัตคาตอันนี้กล่าวมันพูดถึงเรื่องเส้น นี้สันทคาต4จำพวกคืออะไรบ้าง สันทคาตเกิดเพื่อโลหิตแห้งจำชื่อก่อนแล้วกัน ทีรายละเอียดอาจจะไม่ได้จำชื่อให้ได้ก่อน ชื่อแท้ทั้ง32อย่าง สันทคาตเกิดเพื่อการ หรืออาจเราจะเรียกอย่างว่าตรีสันทคาต เกิดเพื่อการ สันนิคาตเกิดเพื่อปัตตคาตหรือโทสันทคาต หรือสันทคาตเกิดเพื่อกร่อนแห้ง ชักเริ่มเยอะแล้วนะ โลหิตแห้งเกิดเพื่อการ เกิดเพื่อปัตตคาตเกิดเพื่อกร่อนแห้ง นี้มันมีมาสาเหตุมาจากอะไรคำว่าสันทคาต
สลับไปสลับมา
สันทคาตมีสาเหตุจากอะไรบ้างมาดูนะครับ
ปัตตคาต
สันทคาตมาดูสันทคาตเกิดเพื่อโลหิตแห้งอันแรกเลย โลหิตแห้ง บังเกิดแก่สตรีแสดงว่าต้องเกิดกับถ้าบังเกิดกับสตรีก็เพราะโลหิตเดินไม่สะดวก คุมกันเป็นก้อนประมาณเท่าฟองไข่ ติดกระดูกสันหลังข้างใน นะผู้หญิงเราเนี่ยบางที มีปัญหาปวดหลังบางทีก็อาจจะบอกว่าเกิดจากโลหิตเดินแล้วโลหิตมันติดกระดูกสันหลัง บางทีก็พูดกันอย่างนี้นะทำให้ปวดหลัง อาการเจ็บสันหลัง นะครับบิดตัว ต้องบิดตัวอยู่เรื่อยๆจุกแน่นหน้าอกดังจะขาดใจนะ คือเลือดมันไม่ออกไม่สะดวกนั่นเองผู้หญิงเราเนี่ยมาฤดูไหม เกี่ยวกับฤดูด้วยไหม น่าจะเกี่ยวกับฤดูด้วยนะ เดินไม่สะดวก ถ้าบังเกิดกับบุรุษก็ได้เห็นไหม นั้นโรคนี้เป็นได้ผู้หญิงผู้ชาย ถ้าผู้หญิงก็ ไปคุมแล้วไปเกาะไขสันหลังแต่ถ้าผู้ชายนี้เกิดเพราะไข้ต้องพิฆาต คำว่าไข้ต้องพิฆาตคืออะไร ถูกกระทำ หรือเราเรียกอาจจะเรียกอย่างว่าโอปกะมิกะ มิกะอะไร มิกพาธโอปกะมิกพาธคือการถูกทุบถองโบยตีถูกกระทำต้องราชอาญาถูกประหารถูกกระทำอะไรพวกนี้ หรืออาจจะถูกต้นตกต้นไม้อุบัติเหตุต่างๆนะครับก็เป็นสาเหตุให้ช้ำไหม ช้ำ นะช้ำในอกโลหิตก็เกาะกันเป็นก้อนดาน ถ้าผู้หญิงจะไปเกาะที่สันหลังแต่ผู้ชายไปเกาะ ก็เกาะที่ช้ำในอกนะฮะเหมือนกับถูกกระทำนั่นเอง นะอาการเป็นไงครับถ้าเราโดนอุบัติเหตุเข้าไป โดนถูกทุบโดนกระทืบสัก10-20 คนเงี้ย
ทำไม
นะช้ำในนะเสียดแน่นยอกสันหลัง แน่ไปหมดแล้วทำให้ร้อน เขาบอกว่าหมายเหตุตรงนี้ดีนะ อาการทั้งสองอย่างนี้กินยาร้อนโลหิตจะละลายออกมาเป็นลิ่มเป็นก้อน ไหลลงสู่ทวารหนัก เราเรียกอาการนี้ว่าอสันโลหิต
อสันโลหิต
อสันโลหิต เป็นอาสาทิยโรคคำว่าอาสาทิยโรคคืออะไร รู้ไหม
โรคที่รักษายาก
โรคที่รักษายากถูกต้อง
ลูกเนี่ย
และโรคที่รักษาไม่ได้เรียกว่าอะไร
โรคที่รักษาไม่ได้
สามสัญชาติ
โรคที่รักษาไม่ได้
อาสาทิยโรคคือโรครักษายากถ้าโรครักษาไม่ได้
มลวะ
ชินโรคไหม
ไม่ใช่
โบราณ
ไม่ใช่ แล้วก็มีโรคที่ รักษาได้ยาปะยาโรค นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ดู อันนี้เราเรียกอสันโลหิตนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นลักษณะอย่างนี้เรานึกว่าเราจะต้องเอายาร้อนให้กินเพื่อที่จะไล่เลือดออกมาใช่ไหมแต่ถ้าปรากฏว่าเอายาร้อนให้กินเนี่ยก็จะทำให้เลือดมันออกมาเป็นลิ่มเป็นก้อน ไหลลงสู่ทวารหนักนะครับก็จะทำให้รักษายาก นะเป็นอสันโลหิตเลย อันนี้เมื่อกี้เกิดเขาเรียกสันนคาตเกิดเพื่ออะไร โลหิตแห้งโลหิตแห้ง มีสองกรณีถ้าผู้หญิงเกิดจากโลหิตเดินไม่สะดวกถ้าผู้ชายเกิดจากอะไร
ว่าด้วยไข้
ทำร้าย
ใครต้องพิฆาตทุบถองโบยตี
ธาตุ
นะเป็นเงี้ย ก็ต้องแบ่งนะต่อไปสันนคาตเกิดเพื่อการ